ร่างกายถ้าใช่ของเราเราก็ต้องสั่งร่างกายได้ว่าอย่าแก่นะอย่าเจ็บอย่าตายซึ่งสามธรรมชาติเนี่ยไม่มีใครในโลกได้ตามปรารถนาว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดานั้นอย่าแก่เลยมีใครในโลกทําได้สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานั้นอย่าเจ็บไข้เลยเท้าสัก,กะทําได้ไหมไม่ได้ เวทปจิติจอมสูญก็ทำไม่ได้พรหมกายิกาก็ทำไม่ได้พรมชั้นไหนก็ทำไม่ได้เพราะพรมก็มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดายอย่าตายเลยดังนี้ใครทำได้บ้างแต่มันจะตายเพราะเหตุใดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงก็ตายแน่ใช่ไหมไม่มีใครทำอะไรเลยก็แก่ตายไปน ไม่มีใครมาฆ่าไม่เจออุบัติเหตุยังไงก็ต้องแก่ตายอยู่แล้วใช่ไหมแต่สัตว์เนี่ยกำลังเข้าใจผิดไปเข้าใจว่ารูปเนี่ยเป็นตัวตนของตน wah wah. ก็เลยพยายามจะให้รูปเนี่ยมันไม่ตายแต่รูปเนี่ยมันเป็นของตายแต่น <fun> <time> really ั Gin ้นมันเป็นความเข้าใจผิดของสัตว์ของผู้ยึดติด พอมันเข้าใจผิดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยสําคัญว่ารูปนี้เป็นตนก็เลยมีตนตายมีในกอตายมีในขอตายถ้าพวกเราสามารถมองได้ว่ารูปนี้เป็นเพียงท่าตามธรรมชาติก็จะมีสัมมาทิฏฐิมองแค่ว่าทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ดับไปท่าตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันเกิดแล้วท่าตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันดับพระองค์บอกว่าถ้ามองอย่างนี้จะไม่มีใครตาย ท่านี้วิธีจะมองอย่างเนี้จะมองว่าไม่มีผู้ตายเนี่ยเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งปัญญาอย่างเนี้คืออะไรคือการเห็นขันทั้งห้าเนี่ยเกิดและดับเห็นรูปเกิดดับเห็นเวทนาเกิดดับเห็นสัญญาเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับเห็นจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับ ามว่าเห็นเกิดดับเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์อะไรการเห็นสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับเนี่ยบ่อยๆเราจะรู้ว่าขณะที่มันดับเนี่ยเราไม่ได้ดับไปตามมันเราผู้สังเกตเห็นเนี่ยไม่ได้ดับไปตามมันเมื่อเราไม่ได้ดับไปตามมันเนี่ยเราเห็นบ่อยๆเข้าเราก็จะเกิดปัญญาว่าอ้าวไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเนี่ ถ้ามันเป็นเราเราก็ต้องตายไปพร้อมกับมัน